กินอะไรติดจัตตาส์สวัสดีนาวันนี้เราจะไปเที่ยวเอนโนซิมากันนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮัลเออไม่ใช่เอโนซิมาเนนะคะคุณยาก็หลลืมลืมลืมนะคะกนเอเออเดนว่ามชน่แถวอนคุณยายมินชั่นคนนั้มรถตด้าม มนางงอนคุณยายนะคะเพระนางพูดเจ้าเจ้าเจ้าคุณยายกันร้อนคุณยายบอกว่าอย่าพูดมากอยู่เฉยๆค่นนางนางก็งอนคุณยายนะอ๋อมอมามายืรสึอ้อยเดช้สึกคุณไหนก็ตั้งแ Emasan. Cepotihan sistem apa itu? Jika no <øre> เราเราจะจอดที่สถานีรถไฟนะคะแล้วเราจะขึ้นรถไฟไปเอานะคะเพราะว่าถักกนเนี่ยนี่จะไกลมากนะคุณตาขับรถไปไม่ไหวนะคะอันตรายนะคะเราจะนั่งรถไฟไปกันแล้วก็จะได้ไปหลายที่ด้วยถ้ารถไปนี่คงจะลําบากนะคะโอ้โหอันใต้จะพอได้พอได้ชิดตาเหอนะไกよ นี่ค่ะนี่กีจจะมามาไปไหนนะคะไปไปไหนนะไปนั่งกับเสา้อยฟ้านะคะไปหักก้นเนกกันนะคะวิกี้ป,ะปะ่อพากกี่ยอนิก้ パパ、奥さんカード全部忘れちゃった。電車カード。パパ、ここ待ってて。 Kenapa? Kiki, ini apa? Mana kacu <noise> あれさっきのチケット帰りも使うからね。<laughs> あとบ้นอะไรเนทา้วขึ้นบ้านขึ้นเรือได้ม่ระลุออเคืองแทกหนาเนี่ยขอเลโกจิมี่ยังินเกิาพคอนเน็กชั่นเดี๋ยจ้า เพราะฉันติดมี ini? lihat tidak 息だけね。 thì thì mà đang đang ừ yeah lap

เล่นได้ใจกคตลุตกลตกลมอ่มอเพียงแม่ที่ลุกอ่ะแม่ลงลตก,ตกอือกใเวลาออกในมือคลิปนี้ขอลงแพทกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ